โรงเรียนไหนๆก็มีคนชื่อเมย์เมลีดเมเนิร์ดหรือเมทอมแต่มีอยู่เมหนึ่งที่พิเศษกว่าเมอื่นๆเมยไหนวะเออเมไหนแล้วเมไหนอะ่ะก็เมไหนนัน่นแหละชื่อมันคนที่น่านิ่งๆไม่ค่อยคุยกับใครอ่ะเมไหนเธ<ห>อมีความลับบางอย่างที่บอกใครไม่ได้ทุกครั้งที่เจอรุ่นพี่คนเนี้ย เธอจะใจเต้นแรงลูกค้าและเมื่อเธอใจเต้นแรงเสียงอะไรอ่ะก,ก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาแบบเนี้เดี๋ยวไม่ไหนแกทำอะไรได้บ้างอ่ะแล้วก็ปล่อยสายฟ้าได้ปะ่ะแล้วแรลงสุดได้แค่ไหนแค่สลบอ่ะชาร์จมือถือได้ปะ่ะเอาไปเก็บเลยไปเราเห็นแกมองพี่เฟรมอยู่บ่อยๆอ่ะแกชอบพี่เขาหรอต้องมไองมไนเย็นวันอาทิตย์นี้ว่างไหมอ่ะ พี่เฟรมเขาชวนฉันไปวิ่งวันอาทิตย์นี้พี่เฟรมไข่เกมแน่เลยวะ่ะไม่มั่นใจเลยอะเอานามันต้องมีสักวิธีหนึ่งแหละที่ไฟจะไม่ชอ็อตพี่เฟรมอะไม่ใช่เรื่องชอ็อตเราไม่รู้จะแต่งหน้าย,ยังไงดีอะพี่เฟรมอะเขาไม่คิดเรื่องอะไรหยุ่มหยิมพวกนี้หรอกแค่กะยิ้มอะก็น่ารักจะแย่อยู่แล้วเอาอย่างนี้ดีไหมพี่ขออัดฉีดน้องเมย์หนนะถ้าวิ่งแข่งชนะอะ

เมไหนไฟแรงเฟอ้อคิดจะชอบพี่เฟมเหรอเป็นแค่เมไหนอะ่ะก็น่าจะรู้ตัวนะว่าควรอยู่แค่ตรงไหนอยู่นะเมหนีแล้วกูเมลีดเหนึ่งตุลาคมนี้ดูโรงไหนก็สนุ